สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ดูพี่โคโรอนิเมะเขาเล่นนะ ผมก็ถ้าผมดูปกติ ผมคงไม่อันนี้หรอกนะครับ แต่ คือผมอะจะมาดักตบพี่โคโรอนิเมะ <laughs> เชี่ย คืออันนี้มากเลยผมจะดักตบพี่โคโรอนิเมะ อย่าด่าผมนะทุกคน อย่าด่าผมนะมันคือคลิปวิดีโอผมต้องทำเพื่อคลิป ไม่น่ากูโดนตบด้วยไม่น่าผมโดนตบด้วย ไม่แน่ว่าจะโดนตบด้วยซ้ำเนี่ยนะ ทำไรฮะ คิดอะไรอยู่ซันเดย์ ผมดูในคอมนะแต่คอมผมในเวลาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ไม่รู้เป็นไร เวลาตอนที่พี่เขาเล่นโหนะโคตรปิง ปิงเกินคนอื่นเขาดูยังไงวะ งง ปิงมาก พี่ก็คงจะแพ้นะตอนนี้ ถ้าใครดู ไลฟ์อยู่ก็เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะที่เจอคนชื่อผมตั้งแต่ใจบอลเลยกูนั่นแหละ <laughs> กูเนี่ยแหละ <coughs> ผมเนี่ยแหละนะครับผมนะ ไม่ต้องตกใจ โอ้ยผมคิดอะไรอยู่เนี่ยจะทำให้พี่ครูโรแพ้2เกมติดไม่ได้นะ <laughs> นี่ปิด stream หนีนี่ไม่เอานะปิด stream หนีนี่ไม่เอานะ <laughs> แต่วันนี้ผมก็ จะมาคนเดียวแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะแพ้หรือผมจะชนะนะ <coughs> ผมไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลยพอเล่นคนเดียว มันไม่ได้คอทีมไม่ได้คอทีมเหมือนกับเราเล่นกับพีทนะ พี่มันเล่นมันดูเล่นง่ายกว่า <coughs> พี่คุณโรจะโดนถอดยิงตายอีกแล้ว พี่คุณโรก็โดนถอดยิงตายแล้วทุกคนอะไรครับเนี่ย skin เนี่ย โอ้ผมอยากได้ skin อันเลนอันนี้มากเลยนะนี่ครับผมคือพี่ผมจะสอนวิธีการหาชื่อพี่เขานะนี่ครับชื่อนี้ คุโรอนิเมะ นี่เลยคนนี้นะครับ คนนี้เลย นี่เลยนะครับ ก็ ขอยอมรับนะคะว่าพี่เขาเล่นเก่งเหมือนกันนะแต่ว่าอีกฝ่ายมันแรงเกินนะคนแล้วแพ้ต้นเกมนะมันก็เลย late game ก็เละเลย ถือว่าพี่เขาไม่ได้เล่นกากนะแต่ต้นเกมมันโดนยับนะมันก็เลยสู้ยากนะผมนะ late game มันก็เลยเล่นยากกว่า คือถ้าเป็นต้นเกมอะถ้าอันเลนเกิดตั้งแต่ต้นเกมนะอันเลนอะเล่นสบายเลยเว้ยถ้าของนำอะแต่นี่คือพี่ของตามหนักมากกันนะ คือแบบตามแบบตามโคตรๆอะ โคตรตามเลยนะ คือแบบตอนนี้ของพี่เขาเหมือนจะได้แค่2ชิ้นหนึ่งมั้งมันได้15 นาทีแล้วเนี่ย สกอร์ 11 23 นะ ฝั่งนู้น 23 ฝั่งพี่คุโรเขา 11 นะ คือผมก็ไม่รู้อะไรผมคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เออ เออโคตร ping เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยว่ะว่ะเอาเรื่องเรื่องเรื่องเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยคือแต่อะไรคนนี้ก็ไม่ได้กากนะบอกเลยถ้าสู้กับฟอเรนผมนี่ มีโอกาสสูสีอยู่นะเนี่ย ก็อเลโลตัน <laughs> อเลโลตันเลยนะคนนี้ โหดนะอดีตแข็งแกร่งนะ แข็งแกร่งอยู่หรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนจะเป็นอดีตเม็ดเขียวมั้งหรือเม็ดฟ้าก็ไม่รู้นะ นั่นนะ โอ้โหในคอมโคตร ping โคตร ping เลยโคตร ping โอ้เฮ้ยเก็บซีโคตรเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยจะพลิกเกมเหรอ ใจเย็นเออพี่ก็เถื่อนเกินพี่เขาก็เถื่อนเกิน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  เออติดกอสเลเยอร์คนเดียวด้วยว่ะโคตรเอาเรื่องเอาทุกคน อาจจะเล่น55ชั้นหน่อยนะเขาได้คนดักตบ แต่ซ้ายก็สู้กอสเลเยอร์ไม่ได้นะกอสเลเยอร์ patch ใหม่โคตรแรงนะตีโคตรโหด แบบโหดสัตว์นะ โหดมากโหดแบบ โหดเกิน เกือบจะโหดไปไหนนะ เกือบโหดไปดาวอังคารเลยมั่งเอาไปสู้กับ ตัวอะไรดีอะเอาไปสู้กับตัวดำเลเบิร์ดแรงๆขนาดโฟเรนยังสู้ยากเลยบางที <coughs> ผมจะรอตอนพี่เขาจบเกมนะครับผมถ้าพี่เขาบอก ไอ้เลขห้องผมก็อาจจะเข้าไม่ทัน <laughs> เพราะว่าคือแบบมันยังไงมันผมกดแบบนี้มาแล้วอ่ะถ้าคนอื่นเข้าเนี่ยผมจะกดเริ่มการจับคู่อาจจะเจออาจจะเป็นไปได้เลยนะอาจจะเจอเลยนะฮะ ถ้าเจอรูปโปรไฟล์ผมเนี่ยมีโอกาสนะมีโอกาสได้อยู่นะ เออมีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสเจอผมนะ เออผมจะดักตบสตรีมเมอร์เลยผมจะโดนสตรีมเมอร์ตบเดี๋ยวก็มาดูกัน สวัสดีครับศึกแห่งยูทูบเบอร์ศึกแห่งยูทูบเบอร์ผมจะแพ้พี่เขาไม่ได้ ผมจะยอมแพ้พี่เขาแบบนี้ไม่ได้นะซันเดย์จะยอมแพ้พี่เขาไม่ได้แบบนี้ผมจะยอมแพ้พี่เขาไม่ได้แบบนี้นะ เรียบร้อยพี่คุโระแตก โหเกิด50 วิโคตรนาน พี่เขาก็เล่นอย่างห้าวเลยอะ คือเขาแบบกะเปิดทาจินะผมแต่ว่าเลือดน้อยกว่าก็เลยโดนทาจิ ปังปังปัง skill หนึ่งแบบแปลงร่างไปเออดูแปลงร่างแหละที่มันตีใส่ทิศแล้วมันจะแบบ ปับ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 แล้วมันก็ true damage ปังอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วกูจะกดทำไมล่ะเนี่ย โอ้ยซันเดย์มันชอบกดวะ ผมชอบกดจังวะ โอ้ยรำคาญตัวเอง เชี่ยเลยด่าตัวเองเหี้ย อย่างไงอย่างบ้าเลย เหมือนแบตเขามันจะหมดหรือเปล่า แล้วเขามาเล่น RV นะ คือผมไม่เห็นแบตเขาแม้แต่เสี้ยวเลยนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร หรือมันบั๊กวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันบั๊กหรือเปล่า เอ้ยพี่คนเราไม่จบสักทีว่ะ ยอมยื้อเกมว่ะ ผมเล่น1-1รอบเลยเนี่ย เอาโทน อ๋อโทนอะไรอะ โทนเสียงข้างบ้านปะ โทนไม่ใช่โทนว่าเฮ้ยบักฮานี่ โทนชื่อโทน โทน ชื่ออะไรเนี่ย ผมอยากพิมพ์เล่นด้วยนะ แต่ผมจานี้ไม่ได้แล้ว ตัวบางเหมือนแก๊งนี่อาจจะมาคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าสุ่มเจอพี่คุณโลก็ไม่แน่ใจ ผมเข้าดู stream ช้าคนอื่นอีกนะ ขนาดผมกดเข้ามาแรกๆนั้นเนี่ย ผมกดเป็นคนที่3มั้งโอ้โหวิ่งเข้าไป15เกินคุโรโอ้พี่คุโรกู วะรอดไหมนะ ไม่น่าเหลือซาก เฮ้ยรอดได้ไงเฉยรอดเฉย เฮ้ยพี่คุโรรอดได้ไงเนี่ย งงว่ะ ผมก็งงนะ รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะเนี่ย เอ้ยเอาว่ะเอลโซเก็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยทอนแตกก็ ทอนแตกกว่าทุกคนทอนแตกเอาว่ะ ว่ะ คุณเราเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย คุณเราเอาเรื่องพี่คุณเราเอาเรื่อง ฝันดีครับน้องอีกแล้วเวอ เอลโซได้ชอบแบบนี้อย่างตลอดเลยนะผมนะ โหคนในคอมเมนต์นี่บอกว่าพี่โง่สุดๆแค่คำว่าดอก็เปไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ยินเสียงนะผมก็ไม่ได้ปิดเสียงแต่เสียงไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไรนะถ้าเสียงขึ้นน่าจะฟังง่ายกว่านี้ขอไปนะ อาจจะซื้อคอมใหม่แล้วเนี่ย คอมนี้มันแบบจริงไปแล้ว ไม่ได้ยินเสียง YouTube ก็ไม่รู้เป็นไร งงว่ะ ไม่รู้เป็นไร เออว่ะฟลอเรนติโนจะคาป้อมมาฟลอเรนติโนคาป้อม โดนคาป้อมไอ้เอาว่ะเอ้ยพี่ก็เกิด โอ้ทำไมผมไม่เห็นวะเนี่ย ไม่ก็เกิดไม่ใช่เหรอวะโอ้ย8 นาทีแล้วจบสักทีเฮ้ยพี่กูล้อ เฮ้ยจะพี่เกมเหรอเกินไปเฮ้ยตีโคตรโหดเลยตีนี้โคตรโหดเลยพี่เอ้ยตีนี้โคตรโหดเลยผมนะตีนี้โหดโหดมาก ตีฝั่งนู้นก็ไม่กากนะ ไม่อ่อนเลยนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือไม่ได้กากสักคนนะโหดทุกคน เฮ้ยแต่ว่าพี่โคโรทีมตีพี่โคโรนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ เป็นเล่นโอ้แล้วพี่ก็ไม่ช่วยเพื่อนอีกเห็นแล้วหงุดหงิดเลยวะ แล้วหงุดหงิดจริง เฮ้ยแก๊กถึกมากเอาแตกกันไป3 คนแล้วโอ้พี่คุโรหนีอย่างเดียวโอ้พี่คุโรเอาปิงปิงปิง อ๋อทุกคน อ๋อเฮือเรียบร้อยหมดทีม GG เรียบร้อยพี่คูโรกูแพ้อ๋อ พี่คูโรทำแบบนี้ได้ยังไง เรียบร้อยป้อมแตกระเบิด defeat เรียบร้อย ไม่เหลือซากอ๋อฮ่า คือผมไม่รู้ว่าผมจะได้คลิปหรือเปล่านะเพราะว่าคอมมันช้า ขอเพื่อน เออติดผมด้วยผมด้วยกับอาจารย์ฟอเรน เออมันติดผมเฉย เล่นด้วย เล่นด้วยดิเล่นด้วย เออดิ เล่นด้วยครับเล่นด้วย313260 313260ว้ายเข้าทันด้วย ผมเข้าทันด้วยทุกคน เข้าเฉย ก็เวลาหัวเพื่อน ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ ในเกมยังขึ้นทุกคนในเกมยังขึ้นเกมยังขึ้นเข้ามาเพื่อน เลยนี่เมกดไปเลยเพื่อนกับคนนี้ ผมกดมาทันด้วยนะทุกคนผมโคตรโชคดีอ่ะ โอ้โหถ้าคนอื่นกดก่อนผมนะชิบหายคือผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้คลิปด้วยจริงๆผมได้คลิปผมได้คลิปแล้วผมได้คลิปแล้ว ผมได้คลิปแล้วคลิปนี้ผมได้คลิปแล้ว อะไรอะ โอเลนบัว ผมได้คลิปแล้วเกมนี้ผมได้คลิปแล้วจริงๆผมได้คลิปแล้ว ผมได้คลิปแล้วทุกคนผมได้คลิปแล้ว เกมนี้สนุกแล้วพี่ อย่าได้อัดคลิปนะ
อัดคลิปอะไร
อัดคลิปเกมนี่แหละ คลิปเกมนี่แหละ เอ้ย เดี๋ยวได้เล่นกับนักแคสเกมด้วย
เอาดีทางเกมหรือ
ไม่ใช่ก็เล่นสนุกสนุกไงเล่นหน่อยคลิปเฉย
จะเอาดีทางเกม
ๆเล่นสนุกสนุกเฉยๆ โอ้ ดีได้อยู่ในคลิปด้วย เอาแล้วสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ คนจะโดนด่าแล้วเนี่ยจะโดนด่าปะ ขออย่าโดนด่าแล้ววะ ผมได้คลิปแล้วทุกคน ผมได้คลิปละ สบายแล้ว คลิป ได้คลิปแล้ว วู้ โอ้โหว้าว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  no no เออ เข้ามาทันได้ยังไงเนี่ย เข้ามาทันได้ยังไงเนี่ย โอ้ จากคลิปดักเราเป็นคลิปอันนี้แล้วเนี่ย เออ จากคลิปดักเราเป็นคลิปเขาเล่นด้วยแล้วเนี่ย What เข้ามาทันได้ยังไงเนี่ยงง งงมาก เข้ามาได้ยังไงนี่ โอ้นึกว่าจะโดนแย่งนะ ถ้าโดนแย่งนี่ผมดักตบแน่นอน เออ ปิงปิงปิง เอาปิงไม่ออกอ่ะ เออ มาดิมาดิโอ้โหได้อยู่ในคลิปก็พอ โอเคอยู่ในคลิปก็พอแล้ว โอ้ สบายแล้ว เออ ทีนี้ก็ดีใจ
777
ลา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 
เออ
คนเล่นไดโน่ผมนี่เอาเรื่องนะ
เป็นร้อย
อย่ามาว่า เออเรียบร้อยพี่คุโรไปแตกอีกแล้ว พี่คุโรพี่อย่าห้าวดีเออเอามันมาแย่งบับ บ้าเอ้ย จะไปกันบับไปพี่คุโร เฮ้ย มันแย่งบับอ่ะ เฮ้ยมันเล่นเป็นมันเล่นเป็น ลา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 แตก ไปแล้ว โทษก็โทษกับพี่อีวัดก็โทษกับ มาอยู่แล้วพี่ก็โทษกับก็โทษกับ อย่างไรก็ได้ตัวหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ เออดอกว้าวแย่แล้วทุกคนอ๋อ เกือบตายเกือบแตกอ๋อเกือบแตก เกือบแตกคนเกือบแตก อ๋อ เกือบแตกทุกคนรอดได้ยังไงกูรอดได้ยังไง ไปละ ฟิกเกอร์เอือ
อะไรนะ เอ๊ะ พูดอะไรนะ
แตก ไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้โอ้โหเรา3-1เออพี่ก็รู้แต่เกมนี้แพ้ผมขอโทษด้วยพี่ อย่าว่าผมนะ อย่าว่าผมนะพี่ พี่อย่าว่าผมนะพี่ใช่ไหม ผมไม่ได้คอกับพี่คุโระนะครับผมนะผมพูดกับคนดูเนี่ย ทุกคนจะว่าผมนะผมนะถ้าผมเล่นกากเออ ผมเจอสตรีมเมอร์ที่ไรผมลดทุกทีเลย ผมไม่ค่อยเคยเล่นกับสตรีมเมอร์นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองนะ ผมก็เคยดักตบไปรอบนึงแล้วผมก็ตายนะ <laughs> ไม่รู้ว่าหาผมเดินก่อน พี่เล่นกลางผมไหวนะ ไหวปะ เอ้ยเอาเรื่องอุ้ยและพี่บัสเอาเรื่องอยู่นั่นเนี่ย พี่บัสบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรียกชื่อมันหมดเลยอ๋อ พี่ที่เล่นฟลอเรนติโนตาที่แล้วจำชื่อได้ แต่ มันจะเป็นชื่อพี่บัสปะ จำ ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน ไม่ผมไม่ค่อยดูช่องบีคิโร คุโรอนิเมะ แล้วก็ไปติดตามได้นะ โอ้โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้โอ้ไม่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 เรามาได้ไง เรามาได้ไงเรามาได้ไง โดน ขอแค่อยู่ในคลิปก็พอต่อให้แพ้ก็ ยังดีใจเหมือนเดิม ปกติคนแพ้ก็ไม่จะร้องไห้ใช่ไหม ไม่เหมือนพวกไง แค่ได้ออกคลิปมันก็ดีใจละ โอ้ได้ออก stream ด้วย <laughs> stream สด stream สด stream สดโอ้ย อายอายจังเลย ไม่ค่อยออกคลิปอะ ออกคลิปปกติก็แค่นี้เอง ที่ฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่ได้เห็นตลอดเวลาแต่อันนี้มันเห็นตลอดเวลา <laughs> มัน patch ใหม่ offlane เล่นยากมากโอ้โอ้โหสองตัวสองตัวแล้วไงสองตัวแล้วไง แตกโอ้สองตัวไม่ไหว เดี๋ยวสองตัวนี้ก็ไม่เอา สองตัวนี้ก็ไม่เอาเพื่อน เดินลงมา ไม่นะ แตกคนดูโอ้ ไอจีซัส แตกซอง ขอโทษครับกูรู้ ขออภัย ขออภัย เล่นผ้าตลอดเลยที่เจอกับไอ้ คนที่แบบเล่น stream ลน ทำไมลนขนาดนี้วะเนี่ย เจอคนทำคลิปหรือว่าคน stream ทีไรนี่ลนทุกที เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยทางซันเดย์ เป็นไร เจอนี่มาสองรอบแล้วไม่ใช่นะต้องชินแล้วนะ แตกข้างบนก็แตกหมด โอ้ตีพี่คุโรนี่สุดยอดมากเลย มันจะมาตอน late game อะหรือของนำก็ไม่รู้ โอ้เกือบแตกโอ้เกือบตายโอ้รอดมาได้ยังไง รอดมาได้ไงรอดมาได้ไง รอดเฉย รอดเฉยกับพี่น้องชาวไทย โอ้คีราดักคีราดัก คีราเอาเรื่องคีราเอาเรื่อง คีราได้จริงเปล่า นั่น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 โอ้คีราดักผมเลยทุกคน เย่ละ ช่วยละ โอ้ซูเปอร์แมนมาอีก เอ้ย เออแตก ไหวโอ้ มันปิดป้อมอีกอะ ไป โอ้พี่คุโระแตกอีก เย่เลยพี่คุโระกูก็แตก ลิกเตอร์ได้รู้สึกยังการได้โดนลุมเนี่ยนะ เพื่อนเอาอี เออโดนลุมสามสองทาง ทางตันทางตันไม่ได้เล่นแล้วลิกเตอร์ลาก่อน ฉันจะไม่ลืมนายเลยลิกเตอร์ขอบคุณที่มาช่วยฉัน ขอบคุณที่มาช่วยฉัน ขอบคุณที่ช่วยฉันแต่ ลิกเตอร์ผมแตก เอื้อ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 ไม่ได้เล่นเลย เอื้อไม่ได้เล่นเลยโอ้ ผมไม่ได้เล่นเลยคนดูดูดิผมไม่ได้เล่นเลย ป้อมแตกอีก ไอ้บ้าเอ้ยผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่ได้เล่นเลยโอ้โหเงินตกสุดเลย ไม่ไหวละ ต้องงัดไม้ตายปรมาจารย์ขั้นสุดยอด ฟอด สู้ไม่ได้ก็ของแท้งนี่แหละวะ สู้ไม่ได้ก็ของแท้งนั่นแหละสู้ไม่ได้ของแท้งนี่แหละวะ สู้ไม่ได้ก็ของแท้งนี่แหละ สู้ไม่ได้ก็ของแท้งนี่แหละของแท้งเนี่ย สะดวกสบาย ฉันชื่อบุษบาทุย โอ้คอยป้อมแตกอีกว้า ไอ้เจ้าว่า ดอกว่าวอีกออกไอ้บ้า หมดทีมลอย ลิกเตอร์คนเดียว very good เกมโคตรแย่แล้ววะทุกคนเกมแย่แล้ววะ ผมอยากเล่นป่าบ้าง นี่เขากะเล่นป่าคนเดียวแล้วมั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เราคลิปก็พอ เกม จบจีจี จบไม่เหลือซากเลยนู่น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  กลับมา มัน นั่นนั่นนั่น ทำมาจริงเลยทุกคน ฟังเงียบเลยนะ สู้ไม่ได้สักตัวเลย เกือบแตกโอ้ยดีแล้วกด flicker นี้ทัน ไม่อย่างนั้นนี่ไม่เหลือซาก ผมรับไม่ได้เลยอะ เกมมันก็จะได้คีล่าแล้วอะ แต่คือมันมาช่วยกันสามตัวเว้ย ช่วยกันทันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงเกินแรงเกินพี่ โอ้แตกแตกหมดเอื้อเอื้อเอื้อไม่เหลือซากเลยเอื้อ ไม่เหลือซากเลยเอื้อยอมตายดีกว่าไหมเนี่ย มอบดีกว่าไหมเนี่ย มอบดีกว่ามอบดีกว่า เฮ้ย เอาวะพี่คุโรพี่คุโรจะอันนี้หรือเปล่าพี่คุโรจะอันนี้หรือเปล่า เออพี่คุโรแตกเออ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 แรงเกินแรงเกินไปเลยแรงเกินไปเลย นี่จริงเข้ามาดิเออเออลิกเตอร์ก็แตกเออเออเออหมดทีมชัวชัวปั๊บเออ อีกแล้ว เรียบร้อย สองเกมติดเลย ตีพี่คุโรได้เล่นยังไงครับเนี่ย ให้ไปสองเกมติด สุดยอดเลย โอเคนะ เดี๋ยวสตาร์ไหม ถามคุณได้คุณดูเอาสตาร์ไหมล่ะ โยนเกมโยนเกม ผมไม่ได้ฆ่าแค่หนึ่งตัวเองอะ กดไลค์พี่คุโร ไลค์ทุกคน คิดอยู่ ไอ เออ เตือนก็ออกทีม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะเนี่ยสวัสดีครับ